คลิปนี้ค่ะจะพาทุกคนไปไหว้พระทำบุญที่วัดพระธาตุดอยสุเทพวัดอุโมงค์และจะพาทุกคนนั้นไปสัมผัสธรรมชาติกันที่ห้วยตึ้งเฒ่าจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ทุกคนคงเคยได้ยินคำนี้ค่ะ ถ้ามาจังหวัดเชียงใหม่แล้วไม่ได้มาดอยสุเทพเท่ากับว่าเรานั้นมาไม่ถึงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้อ้อมจะพาทุกคนนั้นมาเที่ยวให้ถึงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จุดแรกนั้นก็คือ พาทุกคนมาที่จุดชมวิวดอยสุเทพค่ะ ซึ่งจะอยู่ระหว่างทางขึ้นดอยสุเทพนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะมาช่วงเวลาเช้า เวลาสาย เวลาบ่าย หรือเวลาเย็นค่ะ เราก็จะสามารถเห็นวิวที่สวยงามที่ชัดเจนของเมืองเชียงใหม่ได้หลากหลายอารมณ์มาก แต่รับรองว่าสวยทุกช่วงเวลาค่ะ หลังจากชมวิวเรียบร้อยนะคะ เราก็ขับรถขึ้นต่อไปจ้า เพื่อที่จะไปชมความงามของดอยสุเทพนั่นเองค่ะ ทางขึ้นนะคะ ช่วงเช้าๆก็จะมีคนมาออกกำลังกายเยอะมาก ไม่ว่าจะมาวิ่งมาปั่นจักรยานค่ะ เพราะว่าบรรยากาศดีมากนั่นเองค่ะ คือแป๊บเดียวก็ถึงพระธาตุดอยสุเทพกันแล้วล่ะค่ะ เราสามารถเลือก2เส้นทางเพื่อจะไปสักการะพระธาตุได้ค่ะ 1 ค่ะ เดินขึ้นบันไดนาค7เสียน ซึ่งมีบันไดทั้งหมด 306 ขั้น ใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ 2 ค่ะ ขึ้นด้วยรถรางไฟฟ้าสำหรับคนที่ไม่สะดวกก็มีบริการเช่นกัน ราคาขึ้นลงค่ะ คนละ 20 บาทเท่านั้นสำหรับคนไทยค่ะ และ 50 บาทสำหรับชาวต่างชาติ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นกันเลยทีเดียวค่ะ ก็สามารถที่จะเลือกตามความสะดวกได้เลย แต่วันนี้อ้อมเลือกนะคะที่จะขึ้นรถรางไฟฟ้านั่นเองค่ะ ก็ถือว่าสะดวกสบายรวดเร็วทันใจมากค่ะเผลอแป๊บเดียวค่ะ ก็ถึงเจดีย์พระธาตุดอยสุเทพกันแล้วล่ะค่ะ รวดเร็วทันใจมากเลยจ้า บริการก็ดีดีสะดวกสบายค่ะ วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร พระอารามหลวงชั้นโทค่ะ ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุย ซึ่งมีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางอยู่ที่ 1,046 เมตรค่ะ เป็นหนึ่งในวัดที่สำคัญมากที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นอกจากนั้นที่วัดแห่งนี้ค่ะ ยังมีจุดชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากด้วยเช่นกันค่ะ ตามประวัติแล้วนะคะ ดอยสุเทพนั้น เชื่อกันว่าเดิมภูเขาแห่งนี้เป็นที่อยู่ของฤาษีนามว่าสุเทวะค่ะ ซึ่งตรงกับคำว่าสุเทพอันเป็นที่มาของชื่อดอยสุเทพแห่งนี้นั่นเอง ส่วนวัดพระธาตุดอยสุเทพนั้นสร้างขึ้นเมื่อต้นศตวรรษที่ 19 ในสมัยพระเจ้ากือนาธรรมิกราช เจ้าหลวงเมืองเชียงใหม่องค์ที่ 6 แห่งราชอาณาจักรล้านนา ราชวงศ์มังรายนั่นเองค่ะ เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่ได้อัญเชิญมาจากเมืองศรีสัชนาลัยค่ะ ตามตำนานนะคะเขาก็มีการเล่าว่าพระเจ้ากือนาธรรมิกราชทรงแยกพระบรมสารีริกธาตุไว้เป็น2ส่วน โดยอัญเชิญองค์หนึ่งบรรจุไว้ที่พระธาตุวัดสวนดอก ส่วนอีกองค์หนึ่งได้อัญเชิญขึ้นหลังช้างมงคล โดยพระเจ้ากือนาธรรมิกราชทรงตั้งจิตอธิษฐานเสี่ยงทายว่าหากช้างเผือกนั้นหยุดตรงที่ใดก็จะให้สร้างพระธาตุขึ้นณที่แห่งนั้นนั่นเอง ซึ่งช้างเผือกดังกล่าวค่ะ ก็ได้มาหยุดตรงยอดดอยสุเทพแห่งนี้ และก็ได้มีการสร้างพระธาตุดอยสุเทพที่นี่นั่นเองค่ะ วัดพระธาตุดอยสุเทพค่ะ ถือว่าเป็นวัดที่สำคัญของชาวเชียงใหม่อีกหนึ่งวัดค่ะ และนอกจากนั้นนะคะที่นี่นะคะยังมีวิวมุมสูงของจังหวัดเชียงใหม่ ให้เราได้ชมความงามของตัวเมืองเชียงใหม่ที่สวยงามและชัดเจนอีกด้วยค่ะ ภายในวัดนะคะกว้างขวางมากและที่สำคัญมีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม ให้เรานั้นได้ชมและก็ได้สักการะกันด้วยค่ะ สถานีต่อไปค่ะ พาทุกคนไปทำบุญกันที่วัดอุโมงค์อีกหนึ่งวัดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากค่ะ และวัดอุโมงค์แห่งนี้ค่ะยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดเก่าแก่คู่เมืองเชียงใหม่ที่มีเอกลักษณ์หนึ่งเดียวจริงๆ ด้วยอุโมงค์กลางป่าอันร่มรื่น ซึ่งเดิมค่ะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์ที่เชื่อมต่อกันขึ้นไปจนถึงเจดีย์ที่สวยงามที่อยู่บนยอดเนินวัดค่ะ วัดอุโมงค์หรือสวนพุทธธรรมตั้งอยู่ที่ถนนสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่นี่สร้างขึ้นในสมัยพญามังราย ราวปีพุทธศักราช 1839 ซึ่งถ้านับถึงวันนี้ก็ราวๆ 700 กว่าปีแล้วล่ะค่ะ ต่อมาพญากือนาทรงสร้างอุโมงค์ขึ้นที่นี่เพื่อให้พระมหาเถราจารย์ใช้เป็นที่วิปัสสนากรรมฐานค่ะ กำแพงภายในจึงเป็นหลายช่องทางเดินทะลุกันได้ รวมถึงยังมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังที่มีความเก่าแก่อยู่ภายในอุโมงค์อีกด้วยค่ะ นักท่องเที่ยวจึงมักมาเดินชมความสวยงามภายในอุโมงค์และถ่ายรูปสวยๆกลับไปจากมุมนี้ของวัดกันค่ะ ที่ด้านบนของอุโมงค์นั้นนะคะ ก็จะเป็นที่ประดิษฐานของเจดีย์700 ปี ศิลปกรรมล้านนา บริเวณโดยรอบมีความสวยงามด้วยต้นไม้นานาพันธุ์บรรยากาศสดชื่นมากค่ะ ร่มรื่นสุดๆกันเลย โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนที่มีมอสสีเขียวชอุ่มขึ้นปกคลุมบริเวณรอบๆตัววัด นอกจากนี้นะคะ วัดอุโมงค์ยังมีสถานที่สำคัญอื่นๆ ซึ่งแบ่งเป็นหลายส่วนด้วยกัน คือเสาหินอโศกจำลอง หลักศิลาจารึก บันไดขึ้นไปเจดีย์ เศียรพญานาค รูปพระโพธิสัตว์ พิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง โรงภาพปริศนาธรรม พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติ และสำนักงานสวนพุทธธรรมอีกด้วยค่ะ จากตำนานเล่าว่าเดิมทีบริเวณวัดอุโมงค์หรือสวนพุทธธรรม เป็นพื้นที่ของกษัตริย์ในยุคสมัยของพระเจ้ามังรายมหาราช เพราะพระองค์ก็ได้ทนุบำรุงศาสนาและสร้างวัดเวรุกัสดาราม วัดไผ่11กอขึ้น เมื่อยุคสมัยของการปกครองของผู้นำเปลี่ยนผ่านค่ะ ก็ยังมีการฟื้นฟูบริเวณวัดเรื่อยๆ จนเข้าสู่ยุคของพระเจ้ากือนาธรรมาธิราช พระองค์ได้ทำการบูรณะซ่อมแซมเจดีย์และสร้างอุโมงค์ทางเดินสี่ทิศ เพื่อให้เป็นที่จำพรรษาของพระมหาเถราจารย์ และตั้งชื่อว่าวัดอุโมงค์เถราจารย์ หรือวัดอุโมงค์เชียงใหม่ค่ะ ทางวัดยังมีสถานที่ให้เรานั้นได้ทำบุญให้อาหารปลาอาหารนกอีกด้วยค่ะ สถานีต่อไปค่ะ พาทุกคนไปชมความงามสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่ห้วยตึ้งเฒ่าค่ะ ห้วยตึ้งเฒ่าค่ะ ลักษณะของอ่างเก็บน้ำห้วยตึ้งเฒ่า คือมีหาดทรายคล้ายชายทะเล คนแถวนี้เรียกว่าทะเลเชียงใหม่กันค่ะ อยู่ในโครงการหมู่บ้านตัวอย่างตามพระราชดำริ และจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่เขตทหารอ่างเก็บน้ำห้วยตึ้งเฒ่า ก่อสร้างขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาของการขาดแคลนน้ำที่ใช้ในศูนย์เกษตรกรรมทหารค่ะ และราษฎรบริเวณใกล้เคียง เมื่อเข้าไปถึงอ่างห้วยตึ้งเฒ่าแล้วนะคะ ก็จะเป็นแยกซ้ายกับขวาซึ่งสามารถไปได้ทั้งสองทาง เพราะจะเป็นทางวงกลมและมาบรรจบกันนั่นเอง ตลอดทางค่ะก็จะผ่านจุดสำคัญต่างๆ เช่นจุดถ่ายภาพ จุดโหนสลิง พระพุทธรูปที่ตกปลาลานอาหารนะคะ จุดเด่นหลักของอ่างเก็บน้ำห้วยตึ้งเฒ่าคือทิวทัศน์ของอ่างเก็บน้ำกว้างใหญ่ ท่ามกลางธรรมชาติที่งดงามค่ะ เราสามารถที่จะเล่นน้ำได้นะคะ มีบริการห่วงยางเรือพายจักรยานน้ำให้เราเช่าในราคาย่อมเยากันด้วย ใครที่ชอบตกปลาที่นี่ก็มีซุ้มแพสำหรับตกปลาบริเวณสันเขื่อนภายในบริเวณอ่างเก็บน้ำก็สามารถที่จะทำกิจกรรมค่ายพักแรมมีบ้านพักและพื้นที่กางเต็นท์กันด้วยค่ะ การเดินทางนะคะมาที่อ่างเก็บน้ำห้วยตึ้งเฒ่าก็เดินทางง่ายๆกันเลยค่ะ การเดินทางจากตัวเมืองมาตามถนนเลียบคลองชลประทาน ไปทางอำเภอแม่ริม ผ่านสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี โรงเรียนนวมินทร์กรมทางหลวง สถานีพัฒนาที่ดินเชียงใหม่ และก็จะเห็นสะพานสีขาวขวามือค่ะ ก็ให้เลี้ยวซ้ายข้ามสะพานคลองชลประทาน เข้าสู่อ่างเก็บน้ำห้วยตึ้งเฒ่าค่ะ ค่าธรรมเนียมนะคะ เข้าอ่างเก็บน้ำห้วยตึ้งเฒ่าคนละ 20 บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โห เรามีกิจกรรมให้คุณนั้นได้สัมผัสบรรยากาศความงามของธรรมชาติ หลากหลายมากมายกันเลยนะคะ ใครที่มาจังหวัดเชียงใหม่แล้วอยากจะสัมผัสบรรยากาศสบายๆ บรรยากาศดีๆค่ะ แนะนำกันเลยค่ะที่ห้วยตึ้งเฒ่าจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้อมด้วยนะคะ คลิปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะ